สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวงานสกลจังซั่นนะครับ งานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับวัฒนธรรม และการชีวิตวิถีชีวิตของพี่น้องชาวสกลนคร วิถีชีวิตความเป็นอยู่ และการกิน นี่ก็เป็นซุ้มกัญชานะครับ เป็นคาคาเฟ่กัญชานะครับ รถประดับได้สวยงามมากเลยนะครับ ซุ้มนี้นะครับ เตะตามากที่สุดเลยถัดมาก็จะเป็นซุ้มชากาแฟ ของกินเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสเต็กนะครับ ตอนนี้ร้านต่างๆก็ยังจัดกันไม่เสร็จนะครับ บางร้านก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางร้านก็ยังจัดยังไม่เรียบร้อยดีนะครับงานนี้ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะครับ งานเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสองธันวาคม ปีหกสี่นี้นะครับ
ตัวนี้เป็นยาดองเอ้ยไม่ใช่น้ำผึ้งดองกัญชาครับตัวนี้
ครับ
ส่วนกิ่งก้านรากใบสี่ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็นใบกัญชาแห้งกระปุกละห้าสิบกรัมครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นน้ำผลิตภัณฑ์น้ำหมักแล้วก็จะเป็นปลาร้าแล้วก็ส้มตำครับทอดใบกัญชาครับตัวนี้ทางร้านเรา
อืม
ขายเป็นราคาถูกมาก
ราคาตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ราคาตามนี้เลยครับผมราคาหน้าร้านก็ตามนี้เลย อันนี้ครับ
อันนี้น่าไปลอง
อันนี้ต้องลองชิมได้ครับ อันนี้ลองชิมกันได้เลย
บอกแค่ว่าหกสิบเก้า
ได้ครับมีคนละครึ่งนะครับ ผมตัวนี้
ลองชิมเนี่ย
รับคนละครึ่งด้วย
นะลองดูสิ
ลองชิม
มันจะเผ็ด
ต้องลองครับอันนี้
<laughs> ลองชิมดูนะครับ
น้ำดื่มไหมครับ น้ำดื่มผสมกัญชาครับผม
อืม
ครับผมตัวนี้เป็นยาเป็นน้ำผึ้งดองกัญชาครับ
อืม
สี่ส่วนของกัญชากิ่งก้านรากใบ ตัวนี้ก็ลดความดันลดเบาหวานมาเก็บก็คือเราความศรัทธา
นี่ก็กัญชาเหมือนกันครับผลิตภัณฑ์จากกัญชานะ ขนมคุกกี้ก็ยังใส่กัญชานะครับสุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับเป็นหมวดเครื่องดื่ม
มีเบียร์กัญชานะคะ อันนี้กาแฟกัญชาค่ะ
กินแล้วอารมณ์ดีนะครับเนาะ
ค่ะดื่มแล้วอารมณ์ดีค่ะทุกตัวเลยค่ะ
มันเป็นชาเลยครับแค่น้ำแครอท
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ